แคนดิเดตนายกนะคนที่มีโอกาสเป็นนายกในบัญชีที่เหลืออยู่
ค่ะ
ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งลาออกนะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งลาออกจะเหลือใครบ้าง
อืมแต่ละพรรคนะคะ
นะ พลเอกประวิตรยังมีชื่อเป็นนายกแต่จำนวนเสียงที่เสนอเนี่ยไม่พอแล้ว
เออ
พลังประชารัฐ
ค่ะ
ชัยเกษมพรรคเพื่อไทยแต่สุขภาพ
อืม
ทำงานได้หรือไม่
ค่ะ
คุณพีรพันธ์บัญชีรายชื่อนายกของรวมไทยสร้างชาติเสียงสสในพรรคเองหนุนเนี่ยก็แค่ครึ่งเดียว
อืม ค่ะ
แล้วในบัญชีของรวมไทยสร้างชาติก็ยังมีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรี
ค่ะ
ท่านจะมามีสถานะตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อท่านลาออกจากการเป็นองคมนตรีซึ่งการเป็นองคมนตรีเนี่ยเป็นไปตามพระบรมราชวินิจฉัยเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใครก็ไม่อาจก้าวล่วงได้เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ณขณะนี้ตัดออกไปเลย
ค่ะ
ก็เหลือคุณพีรพันธ์เว้นแต่ว่าลุงตู่พ้นจากการเป็นองคมนตรีนะ
อืม
อันนี้เราไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงแล้วคุณอนุทินภูมิใจไทยก็ถอนออกไปแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งลาออกแล้วเหมือนถึงหมายถึงฟอร์มครม.กันใหม่
ค่ะ
ฟอร์มนายกใหม่ก็มีโอกาสเป็นไปได้จะกลับมาจับมือกันไง
อืม
เพราะที่เขาถอนออกไปเนี่ยเหตุผลก็คือกรณีของนายกอุ๊งอิ๊งเมื่อตรงปัญหาหมดไป
ค่ะ
ก็กลับมารวมกันได้
อืม
ทีนี้ประเด็นคือแล้วจะให้ใครเป็นนายกเห็นไหมคุณชัยเกษมไม่ไหว
อืม
คุณพีรพันธ์ไหม
เสียงสนับสนุนจะพอไหม?
หรือ จังหวะจะเหมาะสม
อืม
เงื่อนไขเหมาะสมเป็นพลเอกประยุทธ์ไหวไหมได้ไหมมีโอกาสไหมหรือคุณอนุทิน
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้ากลับมา กลายเป็นพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรครองจากพรรคเพื่อไทย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือหมากเกมทางการเมืองที่บอกว่าให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกเนี่ยคุณชัยเกษมถัดไปแต่เป้าหลอกเพราะรู้ทั้งรู้ว่าคุณชัยเกษมน่าจะเป็นนายกไม่ไหวอันนี้รายงานข่าวนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นพรรคอื่นพรรคอื่นที่เหลือก็คุณพีรพันธ์
อืม
คุณอนุทินจะเป็นใครเท่านั้นน่ะจำได้ไหมที่คุณอนุทินอยู่โรงพยาบาลคุณพีรพันธ์ไปเยี่ยมอ่ะ
ค่ะ
คุยกันยาวแล้วไม่รู้คุยอะไรกันบ้างนะแล้วก็ท่านองคมนตรีลุงตู่ยังมีชื่ออยู่เพียงแต่ฐานะของท่านไม่ได้คุณจุรินทร์นะก็ยังมีชื่ออยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกนะอันนี้คือถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งลาออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ที่การเมืองฝั่งเพื่อไทยมั่นใจว่าเอาอุ๊งอิ๊งนี่แหละเดินต่อเพราะถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งออก
อา ค่ะ
เก้าอี้นายกจะหล่นไปสู่พรรคอื่นเลยอ่ะ
ค่ะ
อ้าวทีนี้แล้วเสียงพอไหมท่านผู้ชมดูเสียงขั้วการเมืองต่างๆนี่ครับรัฐบาลแพทองธารเมื่อขาดภูมิใจไทยไปด้านซ้ายนี่คือตอนที่มีภูมิใจไทยอยู่ฝั่งขวาก็คือภูมิใจไทยออกไปแล้ว
ค่ะ
นะก็มีคะแนนเสียงสองร้อย
สามสิบแปด
สามสิบแปด
ค่ะ
นะสองร้อยสามสิบแปด นะ
ก็ปริ่มอยู่นะ
แล้วจะไปเอาที่ไหนมาสองร้อยสามสิบแปดเนี่ยยังเป็นรัฐบาลไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรฮะเพราะถ้าเกิดสถานการณ์มันเป็นแบบในกราฟิกนี้นะ
อา ค่ะ
นะก็จะมีเพื่อไทยมีประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนามีประชาชาติมีชาติพัฒนาเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทย
อืม
ประชาธิปไตยใหม่ไทยก้าวหน้า ก็จะมีกลุ่มของคุณสุชาติ
อืม
เนี่ยแล้วก็จะมีกล้าทำ
ค่ะ
นะที่ยี่สิบหกบวกสี่ นะมีดูดมาด้วย
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้น จำนวนเสียงเนี่ยเนี่ย ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่ง ส่วนฝ่ายค้าน จะเป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะมีภูมิใจไทยบวกเข้าไปหกสิบเก้า
อืม
เห็นไหมและบวกกลุ่มคุณพีรพันธ์
อืม
ถ้าเกิดว่าอุ๊งอิ๊งไม่ออกไง
ค่ะ
กลุ่มคุณพีรพันธ์ก็จะไปที่โน่น สิบแปดเสียง ประชาธิปัตย์ นะก็จะมีกลุ่มผู้อาวุโส บวกคุณสรรเพชรสี่ แล้วก็ไทยสร้างไทย อีกสองคุณหลัง คุณอิศักดิ์ เห็นไหมฝ่ายค้านจะเป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ฝ่ายรัฐบาลจะมีสองร้อยสามสิบแปดนะครับ
อ๋อ ไม่ถึงกึ่งหนึ่งด้วย
ไม่ถึงกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งจะเป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ดไง
กึ่งหนึ่งสองร้อยสี่สิบเจ็ด อืม
เห็นไหมฮะกลุ่มหนึ่งจะเป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะแต่ถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติยังอยู่ ยังเกินกึ่งหนึ่งอยู่ครับ
ค่ะ
ถ้ายังอยู่ครบไง
ก็จะเป็น สอง
อ่าเพราะฉะนั้น
เท่าไร อา
สถานการณ์คืออะไร แกนนำฝั่งขั้วทักษิณรู้ไหมว่าจะเจอเสียงแบบนี้ถ้าเกิดคุณพีรพันธ์ไปบอกนายกนายกไม่ยอมลาออก
อืม ค่ะ
ท่านนายกเสียสละเพื่อประเทศชาติเถอะ
อืม
มันจะได้เดินต่อไปได้ความไว้วางใจความเชื่อถือความเชื่อมั่นดูสีรอบด้าน จะ
อืม แรงต้านน้อยลงอืม
ไม่ยอมรับแล้ว นะ เสียสละเพื่อชาติเถอะลาออก
ค่ะ
ไม่ออก
อืม
แล้วอุ้มคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกต่อ กลุ่มคุณพีรพันธ์ก็จะถอน
อืม
นะส่วนที่เหลือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะถอนหรือไม่ถอนเขายังไม่พูด
ฝั่งคุณสุชาตินะ
นะฝั่งคุณสุชาติแต่เชื่อว่าไม่ถอนแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะกลายเป็นรัฐบาล เสียงข้างน้อยนะ
อืม
แต่ แหล่งข่าวรายงานว่า ก็จะเดินไปก่อนเพราะมันไม่ต้องเลือกนายกใหม่ไง
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันจะไม่ใช่การฟอร์มการยกมือกันใหม่ แต่ถ้าเป็นการลาออกมันต้องเลือกใหม่ฟอร์มกันใหม่หมดทีนี้แต่ตอนนี้
ค่ะ
นายกยังไม่ออก
ยังไม่ออก ยังอยู่
แต่เสียงสสสนับสนุน เป็นเสียงข้างน้อยเพราะมันหายไป
อืม
ยังทำงานต่อได้
อืม
จนกว่าเมื่อไหร่ ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือกฎหมายสำคัญไม่ผ่านสภา
อา ที่ต้องยกมือโหวตน่ะนะ
ถึงตาย
ค่ะ
จะไปตายในสภา แต่ในระหว่างนี้
อืม
ระหว่างเนี้ยฝ่ายขั้วของคุณทักษิณก็มั่นใจว่า
อืม
เสียงข้างน้อยไปก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีเสียงไหลมาเอง
ค่ะ
มั่นใจว่าเรียกนกเรียกปลาได้มีคาถาวิเศษ
ที่ ที่บอกว่ายังนับเลขกันอยู่เนี่ยนะ
โอ้ <laughs> นั่นแหละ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 
<laughs>
นะยิ่งกว่าพระสังเรียกปลาอีกนะนับเลขกันอยู่เดี๋ยวจะมาเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งความเชื่อนี้ก็เป็นไปได้จริงในการเมืองไทยนะ
ค่ะ
เพราะอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ต้องยกมือเลือกนายกกันก่อนแต่นายกเป็นนายกอยู่แล้วแล้วไม่ออกเสียงสสหายไปก็หายไปสิแต่มั่นใจว่าเวลาจะโหวตเรื่องสำคัญเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
หามาเติมได้
อ๋อ
อันนี้คือทางการเมืองที่จะไปฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความเห็นผมนะเป็นข่าวที่ออกมาว่าเขาจะเดินกันแบบนี้
ค่ะ
นะแต่ทีนี้เพิ่มเติมฮะนะอันนี้เป็นกราฟิกของ ที เอ็น เอ็น ภูมิใจไทยถอนตัวร่วมรัฐบาลรัฐบาลแพทองธารเหลือกี่เสียงในสภานะของ ที เอ็น เอ็น เนี่ยนะให้ข้อมูลก็คือรวมไทยสร้างชาติยังอยู่ไงเลยเป็นสองร้อยหกสิบเอ็ดเห็นไหมฮะขั้วรัฐบาลสองร้อยหกสิบเอ็ดแต่ถ้ารวมไทยสร้างชาติถอยออกไปถ้าถอยออกไปหมดก็
อืม
นะเจ๊งเลยแต่ถ้าถอยออกไปบางส่วนก็ปริมๆอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ได้แลกกลับมาคืออะไรได้เก้าอี้ที่ภูมิใจไทยลาออกกันไปอ่ะ
ก็ต้องมาเกลี่ยให้ฝั่งรทสช
ก็เป็นทรัพยากรที่เอามาล่อได้
อ๋อ
แล้วผมพูดอันนี้ไปหรือเปล่าเอามาเอามาเกลี่ยเอามาบริหารจัดการ
<chuckles> ค่ะ
นะเก้าอี้แปดเก้าอี้ของภูมิใจไทย
อา
เก้าอี้รองนายกมหาดไทยเก้าอี้อว
ค่ะ เออ
เก้าอี้กระทรวงศึกษาเก้าอี้แรงงาน
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพาณิชย์กระทรวงศึกษาว่าการ
อืม
ช่วยมหาดไทยอีกอ่ะ
อืม
เหล่านี้เอามาแลกเอามาบริหารให้กับพรรคร่วมที่เหลือรวมไปถึงสสกลุ่มอื่นที่จะเรียกเข้ามา
อืม
แม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยก่อน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ออก
ค่ะ
นะกลุ่มคุณพีรพันธ์ก็ต้องถอนนะแล้วปรากฏการณ์ก็จะเป็นแบบนี้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนช่วงแรกแล้วทีนี้จะมีการยื่นนะเพื่อที่จะให้ล้มไปเมื่อไหร่ได้
อืม
ก็ต้องรอดูกลไกต่างๆในสภา
ค่ะ
โหวตกฎหมายการเงินนะกฎหมายสำคัญเมื่อไหร่เดี๋ยวก็กำลังจะเปิดสภากันแล้วนี่
ค่ะ
นะแล้วหลังจากนี้จะหาได้จริงหรือนี่คือสถานการณ์การเมืองมาถึงตรงจุดนี้